สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันกับเกม Clash of Clans นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปอ่าทำสงครามเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นตีแคนเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบว่ารูปแบบพิเศษ อ่า นี่นะครับ อันนี้จะตีได้แค่ครั้งเดียวนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ แล้วก็วัดกันเลยว่าใครจะเก่งกว่ากัน ใครจะตีบ้านเก่งกว่ากันนะครับ อ่า เราอยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ บ้านกัปตัน Exodus นะ เราเจอกับคาบิโด โอเค ยังไม่ถูกตีนะ เราจะอัดบ้านเขา อันดับแรกเราไปสอดแนมก่อนเลย <coughs> การสอดแนมนี่คือดีนะ เราจะได้รู้ว่าเราจะเข้าทางไหนอะไรยังไงครับ โอ้ ปืนสอยอากาศเขาค่อนข้างโกงนะ ผมว่ามีถึงสามอันด้วยกัน อืม ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ตรงนี้อยู่ติดกันด้วย ตรงนี้จัดการไม่ยากครับ แต่ตรงเนี้ย น่าจะยากพอสมควร ระยะยิงอยู่ที่แถว โอ้ ระยะยิงไกลด้วยนะ อืม ลองดูครับ จะไหวเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่สู้สุดใจแล้วครับผม ไปลุยกันเลย นี่เรามีราชาคนเถื่อนมาด้วยนะ เลเวลสิบ โอเค พร้อมไหม ลุย โอเค เดี๋ยวเราลองส่งอะไรครับไปนี้นะ ราชาของเรา หน้าบ้าน หนึ่งนาทีสี่สิบวิ เจ้าบอลลูนสีดำนี่คือบอลลูนเลเวลสูงนะครับ เพื่อนเราส่งมาให้นะ โหดมาก อ่าแยกกันไปแยกกันมา อย่างนี้เฟี้ยวครับ อันนี้เจ้ามังกรน้อยนะ อันนี้ แก๊งราชาครับ ใสๆครับ ใสๆ เรียบร้อย เราไม่ทำให้ เต็มที่แคนของเราคือ แคนเต็มคาราเบลนะครับ จะอ่อนไม่ได้ แคนเราเลเวลสามนะ แต่ว่าเราเจอกับแคนเลเวลหกเนี่ยครับ คาบิโด โอ้ อ่าใสๆครับผม ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า โอเค ไปดูแผนที่สงครามครับ เราได้ดาวเพิ่มมาอีกสามนะ เป็น ยี่สิบสาม สวยครับ เนี่ย เราจะตีได้แค่ครั้งเดียว ถ้าเป็นตีปกติจะตีได้สองครั้งนะ อ่า นี่ นี่ กัปตันเอ็กโซดัสขยี้ไปครับ สามดาวสวยๆ ครับ ถ้าเกิด อ่า มีใครสนใจเกมนี้หรือว่าอยากเล่นด้วยกัน อยากอยู่แคนเดียวกันทักมาได้นะครับ พิมพ์ไว้ที่ด้านล่างคลิปก็ได้ครับ เดี๋ยวว่า ผมบอกให้หัวหน้าแคนเชิญเข้าก็ได้ครับ แคนนี้ค่อนข้างประสิทธิภาพสูงครับ จริงจัง จริงจัง แต่ว่าไม่เครียดนะ สนุกสนาน แต่ฝีมือดีทุกคนครับ ครับ ถ้าใครชอบใจยังไงฝากกดติดตามช่องกัปตันเอ็กโซดัสด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ